สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนสมาคมไทยออสเตรเลียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาคือรากฐานของชีวิต คติธรรม ปัญญา โลกัสมิ ปัชโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างของโลก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน บริหารงานแบบมีส่วนร่วม นักเรียนมีคุณภาพ ก้าวล้ำเทคโนโลยี สู่โลกแห่งการมีงานทำ บนพื้นฐานคุณธรรม คำขวัญประจำโรงเรียน ความรู้ดี มีความคิดสร้างสรรค์ คุณธรรมสูง ปณิธานของโรงเรียนสมาคมไทยออสเตรเลียน มุ่งพัฒนานักเรียนเป็นคนดี สีประจำโรงเรียน ม่วง เหลือง สีม่วง หมายถึงความยิ่งใหญ่ทางการศึกษา ส่วนสีเหลือง หมายถึงคุณธรรมครองใจ ที่ตั้งของโรงเรียน ตั้งอยู่หมู่ที่ 158 หมู่ 4 บ้านหนองศรีมงคล ตำบลศรีมงคล อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ระยะทางห่างจากชายแดนพม่าราว 12 กิโลเมตร ระยะทางห่างจากจังหวัดกาญจนบุรีประมาณ 64 กิโลเมตร ระยะทางห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 ประมาณ 17 กิโลเมตร โรงเรียนมีพื้นที่ 18 ไร่ 2 งาน 10 ตารางวา ปัจจุบันมีนักเรียนหมู่บ้านต่างๆ เข้ามาเรียน ดังนี้ 1. หมู่ 2 บ้านท่ามะเดื่อ 2. หมู่ 4 บ้านหนองศรีมงคล 3. หมู่ 5 บ้านห้วยกระทะทอง 4. หมู่ 7 บ้านทุ่งเรือโกน และ 5. หมู่ 8 บ้านท่าคำสุด โรงเรียนสมาคมไทยออสเตรเลียน ตั้งอยู่ติดทางหลวงชนบทลาดยางแอสฟัลติก ทางซ้ายมือของโรงเรียนติดไร่อ้อย ขวามือของโรงเรียนติดวัดศรีมงคล และหลังโรงเรียนเป็นห้วยแม่กระบาล ปัจจุบันมีอาคารและสิ่งก่อสร้างภายในโรงเรียน 14 แห่ง ดังนี้ 1. อาคารเรียนปฐมวัย 2. อาคารสมเด็จย่า 3. อาคารอำนวยการ 4. อาคารห้องปฏิบัติการ 5. อาคารห้องสมุด 6. อาคารโรงอาหาร 7. บ้านพักครู 7 หลัง 8. อาคารเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษา 9. อาคารอเนกประสงค์ 10. สนามฟุตบอล 11. สนามเด็กเล่น 12. สนามบาสเกตบอลและฟุตซอล 13. ลานอเนกประสงค์ หรือลานธง และ 14. สนามวอลเลย์บอล ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 19 ท่าน ดังนี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 ท่าน ข้าราชการครูชาย 6 ท่าน ข้าราชการครูหญิง 8 ท่าน ครูจ้างสอน 1 ท่าน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 ท่าน พนักงานราชการหญิงตำแหน่งครูผู้สอน 1 ท่าน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 ท่าน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน ดังนี้ ระดับชั้นประถมวัย 65 คน ระดับประถมศึกษา 178 คน และระดับมัธยมศึกษา 91 คน รวมทั้งสิ้น 334 คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนชาย 178 คน และนักเรียนหญิง 156 คน นโยบาย 1 อาชีพ 1 ดนตรี 1 กีฬา ได้ฝึกฝนให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ทั้งในระดับตำบล ระดับโรงเรียน ระดับเขต และระดับจังหวัด เช่น การพานักเรียนเข้าร่วมการวาดภาพในงานเปิดบ้านวิชาการ ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลชนะเลิศอันดับ 2 ณ โรงเรียนไทรโยคมณีการ ด้านกีฬา พานักเรียนเข้าร่วมกีฬาจานร่อนอัลติเมทเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 รอบชิงชนะเลิศระดับภาค ภาค 1 กรุงเทพและภาคตะวันออก และภาค 2 ภาคกลางและภาคตะวันตก รุ่นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลที่ 4 พานักเรียนเข้าร่วมกีฬาเยาวชนนักเรียนนักศึกษา จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณ 2565 เช่น กีฬาจานร่อน ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี กีฬาเปตอง ณ สนามเทศบาลเมืองจังหวัดกาญจนบุรี และนักเรียนได้รับรางวัลตัวแทนเข้าร่วมกีฬาจานร่อน ณ จังหวัดพัทลุง เป็นตัวแทนจังหวัดกาญจนบุรี